ครับตอนนี้ผมมาถึงหนีออกมาทางแยกบางนาก็ไม่พ้นนะครับ โอ้โหชีวิตหนักกว่าเก่าอีกครับ แต่ว่าพยายามชิดทางขวาไว้ครับ ยังไงทางขวาดีที่สุดครับโอ้โห ผมคิดผิดหรือเปล่าครับอุดมสุขก็เข้าไม่ได้นะครับ อุดมสุขเข้าไม่ได้ก็ต้องออกทางขวา ว้ายนะครับไม่เคยรู้สึกว่า เอาละครับเขาหาเนินที่สูงที่สุดนะครับเพื่อให้รถมันไปได้ต้องดับแอร์ครับอย่างนี้ ตรงไหนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งก็หนีมาก่อนครับ มันเป็นแอ่งแอ่งช่วงๆนะฮะ แต่ว่าข้างซ้ายนี่ไม่ไปแน่นอนนะฮะ พยายามหนีไปทางขวาครับ โอ้โหอันตราย อะไรสลนจริงๆครับ ไปต่อยังไงครับค่อยไปแล้วกันครับ บางนา รถปิกอัพไม่เท่าไหร่ครับแต่รถเก๋งเนี่ย ต้องค่อยๆไปครับ6 ล้อก็ไม่ต้องมาทั้งใกล้ๆครับจริงๆมันลุยได้ครับแหมไม่ต้องมาทั้งติดๆแหมรถใหญ่ครับมาชิดขวานะฮะ ใหญ่ลุยซ้ายได้เลยนะครับแหมจริงๆแล้วเนี่ย โอ้ต่ำจริงๆครับ เอาละผมตบซ้ายก่อนแล้วกันครับ เพื่อที่จะหนีนะครับหนีความ โอ้โหแอ่งน้ำรอดแล้วครับ รอดครับ แก้วไม่แก้วช่วยครับ บางนาตราดครับวันศุกร์ที่7ตุลาคมพุทธศักราช2565เวลา 17:19 น.ครับ ปิดแอร์วิ่ง รายงานครับบางนาตราดขาออกครับ